กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของรายการส่องหุ้นนะครับช่วงนี้เราจะไปคุยกับนักวิเคราะห์ครับ ผมจะไปคุยกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนครับ คุณนิพนธ์อยู่ในสายยังครับ
ครับครับอยู่แล้วครับ
ครับคุณนิพนธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณนิพนธ์เป็นยังไงวันนี้ก็เงียบๆนะคงไม่มีอะไรสงกรานต์ละ
ก็เราก็คาดว่า rebound มาจะแถวนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ 1550
มันก็มาถึงแล้วนะ
ครับถึงละ
มาถึงแล้วก็มันก็เริ่มขึ้นเป็นรายตัวแล้วมันไม่ได้ขึ้นทั่วไปแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ก็แสดงว่ามันก็จะ บางตัวก็จะขึ้นบางตัวก็จะเริ่มลงแล้วนะฮะ
ครับ
เพราะนั้นการ rebound บางตัวมันก็ rebound จบแล้วนะครับ
ครับ
บางตัวยังที่ยัง rebound ไม่จบมันก็จะขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันค่อยๆค่อยๆค่อยๆแล้วสุดท้ายมันก็จะต้องปรับฐานพร้อมกันทีหนึ่งนะครับ
อืม ครับ แล้วทิศทางหลังจากนี้เนี่ยคุณนิพนธ์ประเมินเป็นยังไงเอาภาพรวมของเส้นเด็กก่อนหลังสงกรานต์
ภาพรวมผมมองว่า
ผมว่าพรุ่งนี้คงไม่มีอะไร
ใช่ผมคิดว่ามันน่าจะมีการลงหนึ่งระลอกเพื่อจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
เพื่อเป็นการทำ rebound ให้จบ คลื่นของมันนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ทราบเท่าไหร่แต่คาดไว้แถวๆ 1,580 ละกันประมาณนี้นะครับ แต่แถวๆเนี้ยก็สามารถที่จะลงมาแถวๆ 1,530 ได้นะฮะ
ครับ
นะครับ
ครับ ก็ไม่ถือว่าเยอะนะคุณนิพนธ์ 1,530
ไม่เยอะไม่เยอะ
แปลว่าถ้าพูดถึงหลังสงกรานต์ลงก็ไม่เยอะถูกไหม
ลงไม่เยอะนะ
แล้วจะขึ้นล่ะ
ลงไม่เยอะก็ขึ้นก็ขึ้นไม่เยอะนะฮะ
ครับ คือหลังสงกรานต์ก็จะแกว่งตัวอยู่หรือว่าไง
หลังสงกรานต์น่าจะมีการขึ้นเป็นเชฟได้อีกสักคลื่นหนึ่งสัก40 จุด 50 จุดอะไรทำนองนี้นะครับ
ก็ทะลุ 1,550 นะ
น่าจะทะลุน่าจะทะลุ
ครับแล้วหลังจากนั้นอะไรลง
มันก็จะต้องลงอีกทีหนึ่ง
อ๋อ แปลว่าหลังสงกรานต์เนี่ย
ลงมาแนวรับก็จะเป็น 1,480 เหมือนเดิมนะครับ
อ๋อพูดง่ายๆคือกรอบช่วงไตรมาส 2เนี่ยแถว 1,480 1,500 เป็นกรอบรับ
ใช่ใช่
1,600 เป็นกรอบต้าน
ใช่ ดูจากวอลุ่มมันเป็นอย่างนั้นนะ
เพราะวันนี้วอลุ่มก็เหลือ 28,000 เองนะคุณนิพนธ์
ใช่ซื้อก็ไม่ได้ขายก็ไม่ได้
ครับ
นะครับเหมือนอาการคน
เขาไปเที่ยวกันหมดแล้วมั้ง
ใช่
ลูกน้องคุณนิพนธ์ไปเที่ยวหมดแล้วยัง
ของผมไม่มีให้อยู่ครบ <laughs> ผมยังอยู่ครบ
<laughs> เพราะเขาหยุด5วันนะเขาหยุด5วันนะไม่ใช่เที่ยวในประเทศนะเขาหยุด5วันนะไปเที่ยวต่างประเทศ ครับ แล้ว
คือตลาดมันเหมือนกับมันค่อนข้างที่จะสับสนในกลุ่มหุ้นที่ขึ้นนะครับ
ครับเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
มันถ้าเราดูแนวโน้มเนี่ยมันเหมือนกับกลุ่มน้ำมันขึ้นน้ำมันปิโตรมันก็ขึ้นดีนะ
ครับ
ครับมันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะ เป็นขาขึ้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับแต่ก็จะไปไหนก็ไม่ได้วอลุ่มแบบนี้นะครับคุณธนาคารก็เป็น rebound ขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็ประกาศ เหมือนขึ้นมาเพื่อมารับไอ้ผลการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งนะครับก็น่าจะออกมาดีใช่ไหมครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะจบลงไปอีกนะครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มอื่นๆนะครับกลุ่มรับเหมากลุ่มอะไรพวกนี้มันก็แบบมันก็รอการประมูลงานของมันนะครับมันก็ยืนทรงตัวอยู่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ผู้เล่นมันก็แบบเหลือน้อยนะฮะเหลือน้อยมากเหมือนกับเจ้าเล่นน่ะเจ้าเล่นกับคนอยู่ไม่กี่คนนะครับ วอลุ่มมันก็เลยไม่มีนะฮะ
อืม ครับ
นี่เจ้ามันกลายเป็นเจ้าหลายคนดิ
อืม
อย่ามันกินตับอะไรย่อยไง
อ๋อ
ตลาดแบบนี้มันก็เล่นลำบากนะใครจะเอาหุ้นขึ้น10จุดลง10จุดเพราะเล่นฟิวเจอร์เงี้ยมันก็ทำได้ตลอดถูกไหมครับ
ครับ
พรุ่งนี้อยากให้ลงมาสัก10จุดครับเดี๋ยวตอนบ่ายก็กดโครมลงมาก็ทำได้ นะครับเช้าเช้าดึงกลับขึ้นไปใหม่อีกอะไรเงี้ยมันวิเคราะห์ยากมากนะครับ
ครับ ฮะ
เห็นนะครับผู้เล่นค่อนข้างน้อยก็คือมันเป็น sideway อย่างนี้ดีกว่านะครับ
ครับ
นักวิเคราะห์วันนี้มองว่าขึ้นพรุ่งนี้ลงนะครับ
ครับ
เมื่อวานมีบางเจ้าบอกว่า short เลยนะฮะตอนเย็นนะฮะ
ฮะ
วันนี้เด้งใส่หน้าไปเอาไงอีกเอาหน้าขึ้นไป long โดน short ลงมาใหม่อีกนะฮะ
อืม
คือมันค่อนข้างที่จะยากมันเป็น sideway นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นไตรมาสสองปืนก็จะเป็นลักษณะของการ sideway ลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
มันไม่มี
ถ้า ครับต่อเลยครับ
สาระนะฮะ
ต่อเลยฮะ
ไม่มีสาระนะครับไม่ได้คือถ้าไม่ได้ซื้อจากที่มันเริ่มฟื้นมาจากก้นใน3วันแรกอ่ะ มาซื้อแถวแถวก็ติดหุ้นหมดนะฮะ ติดรอบใหม่ติดตัวใหม่แล้วก็ต้องรอรอบนะครับ
ครับ
การขึ้นรอบหน้าอาจจะไม่ขึ้นต้องรอไปอีกรอบหนึ่งเว้นรอบหนึ่ง
ครับ
ทำนองเนี้ยเล่นก็ค่อนข้างยากนะครับ
ครับอ่ะสมมติถ้าตลาดไม่ไปไหนหรือแกว่งตัวเพราะว่าถ้ากรอบทั้งไตรมาสเนี่ย1,500ถึง1,600นี่ถือว่าไม่เยอะนะฮะ นะครับร้อยจุดทั้งไตรมาสนี่ถือว่าไม่เยอะกลุ่มไหนที่คุณนิพนธ์คิดว่าต้องจับตาเป็นพิเศษเพราะว่า
ครับ
ถ้าดูเซ็ตแล้วมันไม่ไปไหน
ผมว่ามัน เปลี่ยนกลุ่มขึ้นนะ
ครับ
มันเปลี่ยนกลุ่มขึ้นอย่างรอบนี้จะเป็นธนาคารนะครับ ธนาคารกับน้ำมันดูขึ้นดีนะครับพอเขาน่าจะเป็นสื่อสารขึ้น อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
หรือว่าเป็นรายตัวแล้วนะครับ
ครับ ครับ ก็คือยังไม่มีกลุ่มไหนเป็นพิเศษต้องไล่ดูเป็นรายตัว
ไม่มีเป็นรายตัวฮะไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับ
อืม
ตัวไหนมีข่าวก็ขายฮะ
อ่า
มีข่าวไม่ได้ตอนนี้มีข่าวก็ลงอย่างเดียว
ถ้ามีข่าวประกาศมาคือลง
ลง ข่าวดีเป็นขายนะฮะ
แต่ถ้าไม่มีข่าวมันจะ แอบแอบขึ้น
มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะมันขึ้นได้นะพอรู้ว่าเรื่องอะไรเอาลงละ
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้น
ก็เหมือนก็สรุปว่าทุกคนขายหุ้นอยู่ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมครับพอข่าวดีมาแล้วขายนี่แสดงว่า ทุกคนขายหุ้นอยู่นะ
ครับแปลว่าจริงๆบ้านเราไม่มี insight เลย
ใช่
<laughs> เปล่าผมประชดผมประชดแสดงว่าข่าวแม่งรู้กันหมดแล้วไงพอข่าวออกมาก็ทุกคนในที่รู้ข่าวก็ขาย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อ่า
ก็ไปยึดทุกตัวนะขึ้นหน้าหนึ่งมันเมื่อไหร่ลงวันนี้ยังเสียวอยู่เลย
อ่า อ๋อ
TMB ใช่ไหม
ครับ
TMB กำไรดีอ้าวเดี๋ยวลงเดี๋ยว
เออ
น่ากลัว
ครับถ้าอย่างนั้นการที่จะปักหลักบอกว่าจะซื้อดักกลุ่มนี้ถ้ากลุ่มนี้ตกมาน่าซื้อก็ไม่มีสิ
ก็ต้องให้มันลงแรงๆไงฮะพอลงแรงมาปุ๊บมันก็ซื้อได้ทุกกลุ่มเราก็ดูว่าไอ้กลุ่มไอ้รอบนี้ที่มันขึ้นสมมติมันขึ้นไป580นะกลุ่มไหนขึ้นดีสุดใช่ไหมครับ
ครับ
รอบหน้าก็จะไม่ขึ้น นะครับกลุ่มไหนที่อยู่ข้างล่างก็จะขึ้นอย่างเราเห็นว่าลงมารอบก่อนนะครับ CPF CPALL ปักหัวลงมาตลอดนะฮะ
ครับ
รอบนี้ CPF CPALL ขึ้น
อืม
นะครับสมมติว่าเซ็ตลงจาก 1,580 ลงมา 1,480 ใหม่ CPF CPALL ก็จะลงถูกไหมครับ
ครับ
รอบหน้าไม่ขึ้นละ
อืม
รอบนี้ตัวไหนขึ้นเยอะๆรอบหน้าก็จะไม่ขึ้น
ครับ
ก็สลับอยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่ก็จะมีหุ้นบางตัวมันขึ้นทุกรอบนะครับ
อืม ครับ
มันก็เล่นมาทุกรอบอย่าง ITD นะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นทุกรอบของมันเนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีหุ้น บางตัวขึ้นทุกรอบIRPC เงี้ยมันขึ้นทุกรอบเหมือนกับว่ามันเล่นเป็นหลายตัว ที่มันเหมือนกับว่ามองไปข้างหน้าแล้วมันพอมีอนาคตนะครับ
อืม
เวลาหุ้นขึ้นมันก็ขึ้นเวลาลงมันก็ลงด้วยแต่มันขึ้นทุกรอบนะฮะ
ครับ โอ้ถ้าอย่างนี้ก็ยากนะเพราะตลาดก็ยังแกว่งตัวกลุ่ม
ยากตลาดยากมากกว่าที่จะเล่นหุ้นให้กำไรนะ
เพราะกลุ่มไหนจะบอกว่า
กำไรมาคุมอารมณ์ไม่อยู่ปั๊บโดนนะครับ
ครับ
หรือตัวที่บอกขึ้นดีๆเอาไปดูเทรดวันหนึ่ง18 ล้าน20 ล้านมัน ไม่ใช่นะขึ้นตลอดนะแต่ว่ารุ่มเทรดวันขนาดเนี้ย
ครับ
นะครับสูงสุดก็50 ล้านเนี่ยมันจะไปเล่นได้ไงใช่ไหมครับ
ครับ
volume cap market cap 14 ล้านล้าน โอ้ยหุ้นตัวนี้ขึ้นดีจังดูไปเข้าไปซื้อมาพร้อมกันนู่น
ครับ
สุดแล้วไม่รู้จะขายใครนะฮะเพราะว่ารุ่มวัน10 กว่าล้าน
อืม
มันเล่นไม่ได้แล้วฮะ มันตลาดวายอ่ะแล้วลงก็ลงไม่ได้นะครับ
ครับ
เพราะสภาพคล่องในตลาดมันยังมีอยู่สองข่าวร้ายก็คือปัจจัยทั่วโลกมันก็ยังดีอยู่นะครับมันยังไม่มีปัจจัยลบนะครับ
อืม ครับ
มันก็จะเป็นอาการแบบที่ ผมอยู่ตลาดมาผมก็ไม่เคยเจอตลาดอาการแบบนี้นะ
ครับ
ผมไม่เคยเจอ
โอ้ถ้าอย่างนี้กำหนดกลยุทธ์ก่อนนี่ยากเหมือนกันนะ
มันซึมเหมือนกับเราไปดู GDP เรานะครับเงินเฟ้อเงินตึงเงินฝืดเงินอะไรก็ไม่รู้ไทยมันอยู่เรียกไม่รู้เรียกอะไรไม่ถูกอะนะ
ครับ
ตลาดหุ้นเป็นอาการเหมือนกับ GDP เราเลยนะฮะ
อืม
ไม่รู้จะเป็นยังไงไม่รู้จะไปทางไหนนะครับ
อืม
จะเงินเฟ้อก็ไม่มีไอ้ฝืดก็ไม่ใช่ตึงก็ไม่ใช่คนก็อยากกู้เงินใช่ไหมครับเงินก็มีล้นตลาดแต่ไปกู้ก็ไม่มีหลักประกันไม่รู้จะทำยังไงเงี้ย
อืม ครับ ครับ
คือเดินไปไปไม่เป็นอ่ะหุ้นก็เหมือนกันเลยตอนเนี้ย
ก็เลยไม่รู้จะทำไงรอ
ไม่รู้จะทำไงเหมือนกับอยู่เฉยๆดีกว่าอะไรเงี้ย
โอ้แต่วันนี้นะถ้าคุยนอกเรื่องนะคุณนิพนธ์วันนี้
ครับ
ผมเป็นข่าวท่านนายกคุยกับนายกรัสเซียที่ผมเชียร์มากเลยนะ
ครับ
โอ้โห ผมเชียร์มากเลยจะได้เป็นการเปิดมิติใหม่ไม่ใช่ฟังสหรัฐอเมริกาอย่างเดียว
ก็เราไปตามเขามากเกินไปอเมริกานะฮะ
เออ
เวลาเขาพิมพ์เงินเขาก็ไม่เอามาแจกเรานะ
ใช่แล้วดู40ไงเป็นไงล่ะบอกให้เราขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆให้เราขายสินทรัพย์พอทีตัวเองบ้างไม่ได้ทำอะไรเลย
ฮะ ไปทำพิมพ์เงินเอา
เออพิมพ์เงินไม่พอนะดอกเบี้ยลงต่ำสุดเลยแต่ของเราตอนนั้นลงต่ำไม่ได้นะ
ใช่ไหม ตั้ง ให้เราขายสินทรัพย์เสร็จตั้งบริษัทมานะ
เออมาซื้อด้วย
มาซื้อตังก็ไม่ได้ใช้เดี๋ยวตังข้างในแล้วแหละไปโทรไปคุยกับลูกหนี้เอามาครึ่งเอาไป
อืม ผมว่าเราต้องค้าขายกับรัสเซียบ้างอินเดียบ้างจีนบ้างนะผมว่านะ
ใช่ใช่
อืม นะครับ
คือเราต้องเลิกเป็นรัฐที่53ของอเมริกา
อืม
เราเป็นมานานมากนะครับเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าคนที่มีอำนาจในบ้านเราอะนะครับ
ใช่ ครับ
คืออีโก้ที่เขาติดก็คือเขาไม่เป็นอเมริกาเขาก็เป็นอังกฤษ
เออเพราะอะไร
ไม่เขาก็เป็นฝรั่งเศสเพราะเขาจบจากนอกหมดเพราะถ้าคุณเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือมีตำแหน่งหน้าที่ใน ธุรกิจใหญ่ๆนะครับ
อืม
คุณต้องไปเรียนจบเมืองนอกนะครับ
อืม
ที่ไหนอ่ะเพราะนั้นมันก็ติดมาเหมือนกับอีโก้ติดมานะครับ
อืม
จบเบิร์กเล่มาเพราะนั้นมันจะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แบบว่าแล้วก็เอาโดยที่ไม่ได้กลับไปมองว่าเอ้าคนที่จบยุโรปมาไม่เห็นแล้วตอนนี้ฝรั่งเศสมันแทบจะเอาตัวไม่รอด
อ่า
มีคนจบเยอรมันไหมครับน้อยมากญี่ปุ่นเจริญเติบโตมีคนไทยจบญี่ปุ่นไหมไม่มี
ครับ ครับ
จีนดังดีมีคนไทยจบที่จีนไหมที่เป็นผู้นำอันดับสูงของประเทศไม่มีนะครับมีแต่มาจากประเทศที่ขณะนี้กำลังจะล่มสลายทั้งนั้น
อืม ครับ
เพราะนั้นความคิดเนี่ยติดไงว่าตัวเองสมมติตัวเองเป็นเด็กอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็จะเอาวิชาอังกฤษจะไปบอกว่าอังกฤษไม่ดีไม่ได้ถูกไหมครับอเมริกาจะบอกอเมริกาไม่ดีไม่ได้เพราะตัวเองจบมา
อืม อ่า
จากอเมริกานะครับ
ครับ
มันก็เป็นแบบนี้มันเหมือนเป็นค่านิยมที่แบบมันผิดๆนะแล้วคนพวกนี้มีอำนาจในประเทศนะครับ
ครับ
ควบคุมเศรษฐกิจการเมืองสังคมของประเทศทั้งหมด
ครับ
เขาไม่มีทางบอกหรอกครับว่าที่เขาไปเรียนมาวิชาที่เขาใช้เนี่ยมันใช้ไม่ได้
อืม
ถูกไหมครับ
ครับเนี่ยผมว่าเป็นมิติใหม่แหละอ่ะกลับมาเรื่องหุ้นครับคุณนิพนธ์แล้วอย่างนี้นักทุนทำตัวยังไงเอาพรุ่งนี้ไม่น่าจะมีอะไรหลังสงกรานต์ทำตัวยังไงดีกว่า
เล่นน้อยๆผมว่าเล่นเล่นน้อยๆนะ
ครับ
เล่นน้อยๆตราบใดถ้า มันภาพที่ดีของบ้านเราก็คือว่าตลาดมันยังเล่นไปอิงปัจจัยนะครับ ผมไม่อยากให้ฝืนเนี่ยเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอ QE เงินออกก็ไปปั่นหุ้นกันถูกไหมครับไปเล่นหุ้นตัวเล็กตัวน้อยปั่นกันโดยไม่มีพื้นฐานสร้างข่าวสร้างอะไรกันมาสุดท้ายเนี่ยมันสร้างความเสียหายแล้วไง
ครับ
คนเปิดตลาดเปิดบัญชีมา 400,000 บัญชีไปติดหุ้นพวกนั้นหมดเลยนะฮะ
ครับ
แล้วถามว่าแล้วตลาดหุ้นมันจะขึ้นได้ไงมันจะเล่นไปขายกับใครอ่ะ
อืม
นะครับบางตัวลงจาก5 บาทมันลงมาเหลือบาทกว่าจะขายไปแล้วเงินไปซื้อหุ้นบิ๊กแคปมันจะได้สักกี่หุ้นใช่ไหมครับ
ครับ
มันคือถ้าตลาดหุ้นเราจะไม่ดีเพราะว่าเศรษฐกิจเราไม่ดีนะครับก็ยอมให้มันลงไปสิ จะมาฝืนไว้ทำไมล่ะ
ครับ
จะมาสร้างความเสียหายมันอยู่ข้างบนทำไมไม่ดีก็ลงสิ เดี๋ยวพอมันดีมันก็ขึ้นมาใหม่คนจะได้รู้ไงครับว่าอ๋อถ้าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์กำไรไม่ดีก็หุ้นลง
อืม ครับ
ยอมรับนะก็คือลงทำไมจะต้องขึ้นตลอดล่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เรากลับไปดูนะครับช่วงที่ QE อเมริกานะครับมีหลายประเทศที่ไม่ให้เงิน QE เข้า เกาหลีไต้หวันนะครับ ญี่ปุ่น หลายประเทศเลยไม่ยอมให้ QE เข้านะครับวันนี้ตลาดหุ้นเขาเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ครับ ครับ
จีนไม่ยอมให้เข้าเห็นไหมครับเขาไม่เอาเงิน QE
ฮะ
วันนี้เราพูดถึงเอเชียตะวันออกเขาเริ่มขึ้นแล้วถูกไหมครับ
ครับ
ขึ้นอย่างไรจากตัวพื้นฐานไม่ใช่ขึ้นจากตัวฟันโฟนะครับ
อืม
แต่ของเราเมื่อเราขึ้นมาจากอานิสงส์อ่ะผมลองกลับไปเช็คดูนะครับว่าตอนที่เราอยู่400เนี่ยไต้หวันก็ 4,000 นะฮะเอา 10คูณเนี่ยเอาตอนนี้ไต้หวันที่เท่าไหร่ครับ
ครับ อืม
เอาของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะเขาแสดงว่าของเรามัน over value มันค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
ครับแล้วก็คนจริงๆแล้วก็มีความรู้ค่อนข้างที่จะเยอะในการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่เอาเงินเดี๋ยวเขาไปเสี่ยงกับ หุ้นที่มัน PE แบบสูงๆแบบนี้หรอกนะครับ
ครับ
เขาก็ดึงเงินออกก็แสดงว่าคนรวยในเมืองไทยเขาเริ่มขายหุ้นไงครับ
อืม
ขายเสร็จแล้วเขามีที่ไปอ่ะนะครับ
ครับ
เขาไปจีนก็ได้ไปญี่ปุ่นก็ได้นะครับ
ครับ
ไปเล่นที่อเมริกาก็ได้เขามีกองทุนไปหรือเขาไปส่วนตัวเขาไปได้หมดนะฮะเขาไม่ได้ง้อตลาดหุ้นไทยไง
อืม
แต่บ้านเรานะครับมันต้องเปิดโอกาสให้คนไทยสามารถที่เอาเงินไปลงทุนที่ต่างประเทศได้โดยไม่ใช่ว่ากำไรแล้วต้องมาเก็บภาษีถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้มันต้องเปิดช่องให้คนไทยเพราะว่าไม่งั้นคนไทยก็จะต้องมาค้ำตลาดหุ้นไทยที่มันเน่าๆอยู่หรือไงนะครับ
อืม
เราไปเล่นหุ้นที่อเมริกากำไรกลับมาเอามาที่ไหนก็กลับมาที่เมืองไทยถูกไหมครับ
ครับ
เงินมันก็เพิ่มขึ้นที่ประเทศเรานะ
อืม
ครับแต่กฎหมายบ้านเราถ้ากำไรแล้วต้องกลับมาเสียภาษีบุคคลธรรมดานะ
<laughs> เออแปลก
แปลก
อ่ะ
แปลกไหม
อ่ะชัดเจนฮะคุณนิพนธ์อย่างอื่นไม่มีอะไรนะฮะสัปดาห์นี้เงียบๆครับครับ
ครับผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
happy สงกรานต์นะครับคุณนิพนธ์ขอบคุณครับสัปดาห์นี้ครับ
ครับ ครับเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ
ครับ นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะครับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าครับ